พี่ตู่ล่ะ
อ่ะพี่ออยขาวันนี้ได้ฤกษ์ดีบวงสรวงแล้วพิศวาส
ครับ
Musical
ครับ
ค่ะ ความพร้อมของเราวันนี้เต็มร้อยแล้วเนาะพี่บอย
ตอนนี้คือแบบตื่นเต้นกันมาก ๆ ทุกคนตื่นเต้นมาก ๆ นะครับ เพราะว่าพร้อมมาก ๆ นะฮะเอ่อจากที่เราทำการซ้อมกันเนี่ย มันรู้สึกได้เลยว่ามันโอ้โหมันมันมีพลังเยอะมากนะครับ ละครเรื่องนี้บอกเลยว่ามีพลังเยอะมากนะครับเอ่อมันอ่ะว่าไงนักแสดง <laughs> เล่นแล้วเป็นยังไงกันครับ
แก้มครับ
รู้สึกรู้สึกสนุกค่ะ แล้วก็พร้อมเต็มที่แล้วในการที่เราจะเปิดแสดงเนาะพี่บอยคะเพราะว่าพวกเราก็รอกันมานานจริง
ครับ
ๆนะคะ แล้วก็รู้สึกถึงพลังที่ดีๆ ในในทุกๆส่วนเลยค่ะ ตั้งแต่เริ่มจนมาถึงวันนี้นะคะ
คือคือผมว่ามันมันมีความลงตัวอะไรบางอย่างที่เราเราเราเข้มกับมันเนี่ยสามปีแล้วอ่ะนะทำบทมาสามปีแล้ว แล้วก็แล้วก็หานู่นหานี่จนจนกระทั่งมันลงตัวมาเป็นวันนี้มันผมว่ามันเข้มข้นมาก แล้วก็เอ่อมาดูกันนะครับ มันมันสนุกจริง ๆ มันมันดีจริง ๆ มันมันได้ความรู้สึกคือมันมีเรื่องพิศวาสเอ่อหลายๆคนจะรู้เรื่องอยู่แล้วนะครับเอ่อมันมันมีหลาย element ใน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  story มากๆนะครับเอ่อมีมีทั้งในเรื่องของชาติบ้านเมือง มีทั้งเรื่องเอ่อยุคสมัย มีทั้งเรื่องเอ่อชาติภพมีทั้งเรื่องรักนะฮะมีเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อต้องบอกได้เลยแล้วต้องบอกได้เลยว่าเรื่องรักนี่ก็เด่นมากๆนะครับในในในเวอร์ชันนี้นะฮะเพราะว่าคนนี้เขาโรแมนติกมากครับคนนี้เขา
น
โอ้โห
โอ้โห
ะ
คือคือคือต้องบอกเลยฮะบอกว่าดูแล้วแบบ
ครับ
อื้อหือนะ
ไม่ผมว่าเออในมันมันอย่างที่พี่บอยบอกอะฮะมันมันเป็นเรื่องที่มันมีครบรสจริง
<laughs>
ๆ เรื่องความรักเนี่ย ผมว่าเป็นเป็นสำหรับตัวผมอะมันเป็นตัว drive เรื่องเนี้ยให้รักแล้วก็ยิ่งรักก็ยิ่งแค้น แค้นปุ๊บก็ต้องแค้นตามมาข้ามภพข้ามชาติ แล้วก็แล้วก็สิ่งเหล่านี้มันทำให้ให้เรื่องนี้ทั้งอิ่มทั้งทั้งได้หลากหลายอารมณ์เรื่องของมีเรื่องของความแค้นความอาฆาตความลึกลับต่าง ๆ ผมรู้สึกว่ามันมันสนุกแล้วก็มาดูแล้วมันจะรู้สึกมันอิ่มไปหมดอะครับ อืม
แล้วก็เอ่อมามามาพอมามาบวกกับแก้มที่เรียกว่ามีความสง่างาม แล้วก็เสียงเพราะเหลือเกินนะฮะเอ่อเอ่อแล้วก็มีความลึกลับอยู่ในตัวคือออกมาแล้วเป็นเป็นโอ้โหผมว่าเป็นเป็นเป็นพิศวาสที่
อืม
ที่คุณจะไม่เคยเห็นมาก่อน มันจะมันมันจะไม่เหมือนในทีวีนะ มันจะไม่เหมือนในทีวีเพราะเราเราเล่าอีกแบบหนึ่งด้วยความเป็น musical ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเอ่อเรื่องเพลงในการเดินเรื่องมันก็เป็นเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ แล้วก็เพลงเพราะเหลือเกิน
จริง
นะฮะเพลงเพราะมากๆครับ
ประมาณพันหนึ่งอะครับ
<laughs>
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวกะเดี๋ยว
คอแตกพอดี
เดี๋ยวกะเดี๋ยวกะปล่อยสักสามสี่อัลบั้มแบบต่อต่อเนื่องกันเลยครับ
เยอะมากครับ เพลงเยอะมากครับแล้วเพราะเพราะทั้งนั้นเลย
ใช่เพลง โอ้มีมีหลายเพลงครับเราเรานับไม่ถูกอ่ะ
ครับ
ใช่ครับ
นะเราเรานับไม่ถูกเพราะมันก็เอ่อ
ค่ะ
ร้อยทั้งเรื่อง
จอยกันไปนู่นนี่อะไรต่างๆ อย่างนี้นะฮะแล้วก็เพลงเพราะก็มีมีทั้ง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 เดี่ยวทั้งเพลงคู่ ทั้งเพลงนี่ของนี่ของคู่นี้เขาก็มีที่แบบว่า อืมยังไงนะคุณ
น้ำตาแตกแน่นอน
อ๋อก็ก็ดีค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งบท
ไม่ที่ตัวเองด้วยสิคุณเออ
อ๋อเออเออใช่ <laughs> ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ที่น่าจะไม่เคยเห็นดาวเล่นแบบนี้ที่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าถ้าเล่นในละครทีวีก็จะเป็นตัวร้ายตัวตบซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ย พอมาอยู่บนละครเวทีก็ได้เป็นคนดีบ้างก็ดีเหมือนกัน
อืม
โอ้
มันก็จะมี depth อะไรของมัน ซึ่งก็อยากให้ดูเหมือนกัน ซึ่งชินก็น่าจะเป็นแบบนั้นเหมือนกัน
ครับผมเหมือนเหมือนเลือกผมกับดาวจากตัวร้ายในทีวีแล้วมาสู่คนดีใน musical นะครับนะฮะ
คือคือเขาก็มีเพลงของเขาที่รับรองว่าโดนใจ
จริง
คนรุ่นใหม่แน่ๆนะครับอ่าฮะแล้วก็แต่แต่แต่อีกคนหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับเพราะว่าร้ายเหลือเกิน
จริง จริง
ร้ายเหลือเกินนี่คนนี้ฮะคนนี้นี่นี่
ไลฟ์แบบดำปี
พี่ไม่ต้องหันไปไหนพี่เลย
แล้วก็โอ้โหแล้วเพลงเขานะคุณต้องบอกว่า เด็ดมากอ่ะ คุณจะให้คุณได้เห็นชายเต้นด้วย
<laughs> ได้ได้มาคราวนี้ก็ได้ทำอะไรในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนในชีวิต แล้วรู้สึกว่าแบบ ได้เจออีกทางหนึ่งแล้วที่แบบ <laughs>
นี่ครูนี่ครูสอนเต้นผมอีกทีนะคนเนี้ยนี่ครูสอนเต้นผมอีกทีนะคนเนี้ยเออ
ที่ชอบ แต่คือจริงๆเลยนะทุกวันที่ที่มาซ้อม และอยู่ในบรรยากาศของละครพิศวาส musical นี่คือแบบมันมีอะไรให้ขนลุกตลอดเลยมันคือขนลุกด้วยความปลื้มปริ่มมันมีขนลุกด้วยความแบบ อิ่มเอมด้วยพลังด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างที่ทำให้รู้สึกว่าแบบการที่ได้สัมผัสกับพลังงานแบบนี้มันมันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากและอยากจะแบ่งอยากจะแชร์กับคุณผู้ชมจริง
อืม ดีเลย
ๆ อยากให้ได้มาสัมผัสกับ ความรู้สึกแบบนี้ความขนลุกความอิ่มเอมแบบนี้ครับ
แล้วแล้วแล้วชายบอกเลยว่าชายเล่นร้ายมากแต่ร้ายเป็นร้ายที่
คนดูรักมากใช่ครับ
สนุกมาก สนุกมากตลกมากแล้วเขามีไม่เชิง comedy แต่ว่าต้องบอกเลยต้องมาดูอ่ะคือคือ
dark comedy อ่ะ
คือ
ลงตัว
ลงตัวฮะ
คนดูเกลียด
อ๋อก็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 ต้องเกลียดละครับก็ต้องเกลียดละครับ
ก็เกลียดแหละครับ <laughs> แต่เกลียดแบบสนุกสนุก
ก็ต้องเกลียดละครับ
เสียงปรบมือเขาดัง
แต่
เกลียดแบบ
มากๆ
แต่แต่เสียง
เฮ้ยกูเกลียดมึงอะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่ว่าแต่เขาจะได้เสียงปรบมือดังมากครับ
จริง
ถูกต้อง
เพราะว่า เพราะว่าโอ้โห number ของเขานี่ก็คือแบบสุดยอดมากๆครับ คุณจะได้เห็นชายเต้นครับ
จริง จริงครับ
นะฮะ
แล้วเราก็มีอนงที่
ส่วนเราก็มีพี่นงนะครับที่อันนี้เป็นฝั่งดี
เป็น
ครับก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับสำหรับ สี่สิบ กว่าปีในวงการบันเทิงที่เป็นครั้งแรกที่ได้เล่นละครเวทีต้องขอขอบคุณด้วยนะครับที่ได้ได้ให้โอกาส ก็ต้องบอกว่าแทนที่ว่าเราจะได้มาให้อะไรบางบางส่วนแต่ว่าเรากลับได้รับได้รับความสุขทุกวัน เชื่อว่าถ้าท่านผู้ชมได้มามาชมนะครับ จะอยู่กับปัจจุบันขนาดเลย คือจะไม่อยากจะละทิ้งแม้หนึ่งวินาทีบนเวที
อืม
นะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามาดูด้วยบัตรอะไรก็แล้วแต่นะผมอยากลองให้คะแนน ลองให้คะแนนดูครับว่าเอ่อการแสดงเป็นยังไงเพลงเป็นยังไง ฉากเป็นยังไงชุดเป็นยังไง คือทุกส่วนน่ะคือเขาให้ใส่ความรายละเอียดหมดเลย แล้วก็ต้องบอกว่าถ้าไม่ได้ผู้กำกับอย่างพี่บอยเนี่ยมันจะไม่สมบูรณ์ขนาดนี้เลย เพราะว่าทุกครั้งที่เราเล่นเนี่ยคุณบอยเนี่ยจะมาเติมนะครับแม้กระทั่งดนตรี
อืม
นะครับลีดกีตาร์เข้าไปเนี่ยบางทีเรานึกไม่ถึงเลยแต่พอใส่เข้าไปแล้วโอ้โหมันบาดใจจริงๆนะแล้วมันทำให้วิธีการฟังของเราเนี่ยเปลี่ยนไปเลยนะครับแล้วจังหวะเพลงที่ที่คุณบอยใส่เข้าไปนะครับเพราะผมเชื่อว่าครูเนี่ยพยายามทำอย่างดีที่สุดแล้วที่จะทำออกมา แต่คุณบอยสามารถเติมตรงนั้นเข้าไปได้อีก แล้วมันจะเห็นแล้วว่าเวลาไปประกอบกับการแสดงแล้วมันทำให้สมบูรณ์มากขึ้น ผมอยากให้ทุกคนมามาชมนะครับสามชั่วโมงผมเชื่อว่ามันจะผ่านไปเร็วมากเพราะมันจะเป็นชั่วโมงแห่งความสุขที่ทุกครั้งของความสุขมันจะผ่านไปเร็วเสมอ และผมเชื่อว่าทุกคนที่มาชมจะไม่ชมแค่รอบเดียว
อืม
นะถ้าคุณมาชมรอบต้นๆผมเชื่อว่าทุกคนจะไปชวนเพื่อนมาดูในรอบต่อไป
อืม
รับรองได้นะครับ อย่าพลาดนะครับ แล้วก็ฝากตัวน้องใหม่ด้วยครับขอบคุณครับ
โอ้ โห
ว้าว
โอ้ปิดซะสวยเลย
ว้าวมาก
โชว์เมื่อกี้นี่จะได้เห็นกันบนเอ่อ ละครเวทีด้วยไหมคะ
ในบางส่วนค่ะ มีแน่นอนค่ะ
อืมเอาจริงแก้มซ้อมหนักมากใช่ไหมคะกับการจำและก็โชว์ต่าง
ใช่ค่ะ ก็คือก่อนจะเริ่มซ้อมจริง ๆ ก็มีได้ไปเรียนก่อนล่วงหน้าด้วยนิดหนึ่ง เพื่อเสริมเรื่องความเข้าใจของท่วงท่า อะไรอย่างงี้ค่ะ
ๆอืมแล้ววันนี้เราจะขึ้น stage กันด้วย
ใช่แล้วค่ะขึ้น stage จริงในวันแรก
วันแรกเลย วันแรก
ค่ะ
ตื่นเต้นมาก
เป็นวันดี
จริง
ค่ะ
พี่บอยหาฝากสักนิดนึงเนาะเดี๋ยวใกล้จะได้ชมกันแล้วค่ะ
ครับผมก็ยังไงก็ฝากพิศวาส The Musical นะครับ รับรองว่า ดีรับรองว่าอิ่ม รับรองว่าสนุก แล้วมัน คือคือ คือคือคืออย่างอย่างทุกครั้งที่เราเราดูซ้อมอ่ะนะครับพอพอจบเรื่องที่ในแต่ละในแต่ละวันเนี่ยมันมันมันจะมีอะไรขึ้นมาถึงตรงเนี้ย <laughs> นะครับเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันเป็นความรู้สึกที่แบบ อื้อหือมันมันมันอิ่มเอมมันบอกไม่ถูกแล้วมันก็ มันเหมือน ตีเราเข้าหัวแล้วก็แบบ เออ นะ แล้วเราก็ได้ได้แง่คิดอะไรบางอย่างด้วยนะครับ แต่ในแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสนุก entertaining นะครับ แล้วก็เอ่อขนลุกครับ อ่าซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับ เริ่มแสดง สิบสี่ มิถุนายนนี้นะครับ